ไม่พูดดีกว่า ผมไม่อยากเป็นข่าว นี่คือประโยคเด็ดที่ทำให้หลายคนรู้จัก พร้อมรบ น.นพหิรัญ นักชกที่มีเรื่องราวชีวิตหลากหลายแง่มุมน่าสนใจ ทั้งดราม่าที่เกิดขึ้นแทบทุกไฟต์ยามขึ้นสังเวียน รวมถึงชีวิตนอกสนาม ที่เขายังคงขยันขันแข็งทำอาชีพอื่นๆ ควบคู่กับการต่อยมวย แถมยังสวมเป็นมวยแทนมาเข้าเวรบ่อยครั้งอีกด้วย 789 Story มีเรื่องราวของพร้อมรบ น.นพหิรัญ ในอีกหลายมุมที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับนักชกจอมเป็นข่าวรายนี้ ก่อนรับชมฝากทุกคนเอานิ้วสวยๆ กดไลค์ กดแชร์ หรือติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด 789 พร้อมรบมีชื่อจริงว่าธนานัทเจาะพรมมา ชื่อเล่นวอร์ม เป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด เติบโตมาครอบครัวตระกูลที่คุณปู่ คุณพ่อ ญาติพี่น้องเป็นนักมวยหมด ก็เลยทำให้เจ้าวอร์มซึมซับการชกมวยมาตั้งแต่เด็ก สมัยต่อยมวยเด็ก พร้อมรบแจ้งเกิดในชื่อช้างเผือกสอคณิตสอน เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ หลักเหลี่ยมดี ออกอาวุธรวดเร็ว แต่พอมาถึงช่วงวัยรุ่น พร้อมรบก็เลิกมวยไปอยู่ร่วม 3 ปี จนชื่อของช้างเผือกหายไปจากสารระบบวงการ muaythai แม้ว่าเขาจะเรียนที่เดียวกับตะวันฉายพีเคแสนชัย สมัยปวช และสนิทสนมกัน เพราะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ แถมตะวันฉายตอนนั้นเริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นมามากแล้ว แต่พร้อมรบก็ยังไม่มีความคิดอยากกลับมาต่อย muaythai อีกครั้ง จนชีวิตของพร้อมรบมาเจอกับจุดเปลี่ยน เมื่อณัฐีนพหิรัญโทรตามและโน้มน้าวใจให้กลับมาชกมวยอีกครั้ง ช้างเผือกจึงเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองใหม่และเลิกเกเรหันมาโฟกัสกับการเรียนและการชกมวย โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพร้อมรบ น.นพหิรัญ และได้มีโอกาสเข้ามาซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ เนื่องจากณัฐีเป็นคนพามาฝาก ก่อนย้ายไปซ้อมค่ายมวยลูกสวนในภายหลัง เนื่องจากใกล้ที่ทำงานประจำ ซึ่งตอนนั้นพร้อมรบได้รับโอกาสดีจากเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชที่ทั้งดูแลการเป็นอยู่ สอนเรื่องการใช้ชีวิต รวมถึงขึ้นรายการให้ชกสม่ำเสมอ ก็เลยทำให้พร้อมรบค่อยๆไต่เต้าสร้างชื่อขึ้นมา จนมีโอกาสชกกับสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์จอมเก่าระดับตำนานวัย 35 ปี ซึ่งเกมการชกภาคแรก พร้อมรบใช้จังหวะฝีมือทำแต้มนำเหนือสถานฟ้าไปเยอะ แต่มาพลาดโดนหมัดล่วงไปให้กรรมการนับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสู่ความพ่ายแพ้ หลังจบเกมพร้อมรบให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์ ยืนยันว่าจังหวะนั้นสถานฟ้าต่อยโดนไหล่ทำให้ผู้ชมทางบ้านต่างไม่พอใจกับคำพูดของพร้อมรบ จนเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษขอโพยในภายหลัง
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่น่านับครับเพราะมันโดนไหลครับ
โดนไหล่เหรอ
แล้วจังหวะนั้นลื่นนะครับ
อ๋อไม่โดนหน้า
ไม่โดนเลยครับ
โดนไหล่
ด้วยความที่ทั้งคู่ต่อยกันสูสี
ครับแต่ผมงงครับ
โปรโมเตอร์ก็เลยเปิดโอกาสให้พร้อมรบแก้มืออีกครั้ง คราวนี้เป็นเหมือนเดิมคือสถานฟ้าใช้ลูกเก๋าพลิกเกมชนะ หลังจบเกมพร้อมรบก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่อยากเป็นข่าวเพราะกลัวโดนทัวร์มาลง แต่คราวนี้กลับหนักยิ่งกว่าเดิม และมีสื่อนำประโยคไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเป็นข่าวไปเล่น ก็เลยทำให้พร้อมรบตกเป็นข่าวทั้งที่ไม่อยากเป็นข่าว ก่อนจะมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อถูกเรียกตัวมาชกแทนแบบกระทันหัน รู้ตัวแค่ชั่วโมงเดียวสำหรับพร้อมรบโดยวันนั้นเจ้าตัวเพิ่งเลิกงานไปรษณีย์กำลังมาส่งขนมปังปิ้งเพราะเสี่ยโบ๊ทออเดอร์ไว้ที่สนาม แต่ถูกโทรตามจากนัททีนพหิรัญทำให้พร้อมรบต้องมาต่อยแทนกับเพชรอรุณและสามารถเอาชนะน็อกไปได้กระทั่งล่าสุดมาเป็นข่าวจากการออกไปชกในศึกเจ้า muaythai เจอกับเห่าดงนงลักกุ้งเผาโดยมีจังหวะหนึ่งที่พร้อมรบเดินหันหลังเข้ามุมไปฟ้องพี่เลี้ยงมุมตัวเองว่าโดนเอาศีรษะโขกประกอบกับพร้อมรบเจอพิษศอกจนใบหน้าละเลงเลือดสุดท้ายกรรมการจับแพ้ทำเอาพร้อมรบถึงกับร่ำไห้ออกมาหลังเกม
เอา โอ้ปวดหัวเลย เอียงครับ
ภายหลังเมื่ออารมณ์เย็นลงพร้อมรบก็ได้ออกมาขอโทษที่แสดงพฤติกรรมกริยาไม่ดีออกไปซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังของมวยตู้สุดสัปดาห์นั้นเลยก็ว่าได้ซึ่งเราเชื่อว่าทุกๆเหตุการณ์คงเป็นบทเรียนแก่ชีวิตของพร้อมรบเพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ต้นอาจจะด้วยอารมณ์ด้วยวัยแต่สุดท้ายวันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาก็คงเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ดีมากขึ้น เพราะอย่าลืมว่าในมุมหนึ่งพร้อมรบคือนักมวยที่มีความขยันรู้จักเก็บเงินเก็บทองรู้จักทำมาหากินไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรเขาน้อมรับทุกคำติชมและตั้งใจทำทุกงานให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถของเขา และนี่ก็คือ 789 Story ในสัปดาห์นี้ เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา มวยเด็ด 789